สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม พรชัยทรัพย์จรูญเปียก อาชีพ นายหน้าอสังหา ทุกชนิดนะครับ อยู่เชียงใหม่ อำเภอแม่ริม เบอร์โทร 0624461932 วันนี้ก็คงไม่มี อะไรจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เพียงแต่จะมาบอกเพื่อนๆ ทุกๆคน ที่รักจะทำอาชีพนายหน้า ไม่ว่าจะเป็นนายหน้าขายรถนายหน้าขายบ้านนายหน้าขายที่ดิน นายหน้าขายทุกๆอย่างที่สามารถขายได้ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆว่า เรามาช่วยกันแบ่งปันนะครับ ใครมีความรู้ ถนัดในเรื่องอะไรอย่างไร ก็มาแบ่งปันกัน ติดต่อโทรคุยแลกเปลี่ยน ความรู้ ความคิด กับผมได้ ถ้าผมมีความรู้อะไร ที่มันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็โทรมาสอบถาม ขอคำแนะนำจากผมได้เลย โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับ การเป็นนายหน้าที่ดิน ซึ่งผมจะถนัด นะครับในเรื่องที่ดิน ก็ฝากเพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนๆท่านใด ที่ทำอาชีพนายหน้า เรามาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ ในการทำอาชีพต่อไป ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณครับ